ฝนตกหนักสองวันนะคะ น้ำขึ้นมาเลยนะ น้ำสวยเลยอ่ะ อากาศดีนะคะ มีลมเย็นๆนะวันนี้เนาะ นี่นะจะบอกว่าหม่าม้าไม่ชอบตรงนี้เลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันรกนะ ป๊าป๊าเขาก็มีอุปกรณ์ขนมาทุกอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวมาจะพามาดู เอ่อ โรงปลูกผักนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาเรื่องระบบน้ำอีกหรือเปล่านะคะ สองอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ปัญหาระบบน้ำทั้งสองอาทิตย์เลยนะ สายรั่ว น้ำไม่หยดอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็อาทิตย์นี้ดูชุ่มชื้นนะ ชุ่มชื้นเลยล่ะ ดูดินไม่แห้งนี่ผักสลัดของเรานะคะ ก็ งามแล้ว นี่ เริ่มโตแล้วนะคะ โอ้ โตไวมากเลยอะ แตงทิเบตนะ งามนะคะ นู่น อ่ะ ดูนะ <laughs> หม่าม้าไม่ค่อยอยากเดินเลย เพราะว่าพื้นน่ะ หม่าม้ายังไม่ได้เอาทางเดินมาปูไงคะ เวลามันเดินบนแผ่นพลาสติกอะ เนี่ย อย่างเงี้ย มันก็จะดังแบบนี้เนอะ เกรงใจคนฟังจังเลย มันดัง เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแต่เช้าเลย งานประกอบ
ได้แค่นี้
อันนี้คืออะไรคะ
ไม่ได้
อะไรคะ
เสาไฟ
เสาไฟโซลาร์เซลล์นะคะ เขาเอาจะ เขาจะเอามาติดตรงโรงปลูกผักนะ เพราะว่า เพราะว่านางจะต้องส่องโรงปลูกผักนะคะ สปอนเซอร์เกี่ยวกับอุปกรณ์สวนจะเข้าก็ได้นะคะ นี่นะ ก็ เอ่อ ฐานนะคะ ก็ใช้น้ำในการถ่วงน้ำหนักนะคะ จะให้ดูเนาะ น้ำในบ่อไส้ไก่นะคะ ขึ้นมาอีกแล้วนะ นี่นะคะ คือถ้าไม่มีหญ้ามันจะสวยมากเลย คืออาทิตย์ที่แล้วตรงนี้คือโล่งแล้วนะ แต่ดูอาทิตย์นี้สิ ไม่รู้จะทำยังไงดี เหนื่อยใจกับหญ้านะ ต้นผักกระเฉดนะคะ ในบ่อนะ ไม่ได้เด็ดไปกินเลยอะ เคยเด็ดไปครั้งหนึ่งแล้วแม่บอกว่าเหนียว แต่พี่เล่บอกว่าไม่เหนียวนะ กินได้นะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมา เก็บฝรั่งอีกนะคะ ลูกใหญ่ขึ้นแล้วนะ มองจากตรงนี้นะคะ บ่อไส้ไก่ของเรานะ พอตัดหญ้าไปเราก็สวยนะคะ สวยเลยล่ะ กำลังคิดว่าเดี๋ยวหมดหน้าฝนน้ำแห้งเราก็จะโละแล้วก็ลองปูผ้ายางดีไหมอ่ะ แต่ผ้ายางมันก็มีข้อเสียของเขาอะนะ เดี๋ยวต้องลองศึกษาดูดีๆก่อนโอ้ปลาเยอะนะ
ปลาหมอบ้าอะไรไม่มีแม่น้ำ
ปลาเยอะนะเนี่ย
ไม่มีแม่น้ำจะมีปลาหมอที่ไหนวะ อย่างนี้แม่งโม่ พอแล้วมันเกินอย่าโยนใกล้ๆนะ ดาวเล่นน้ำอ่ะ
พนักงานของเรานะ ใช้คนเยอะมากนะสวนนี้ ใช้เครื่องตัดหญ้าหลายเครื่องมาก จะเดินไปเก็บฝรั่งนะ พี่เลบอกว่าฝรั่งร่วงหมดแล้วนะคะ เราก็มีเน่าด้วยนะ คือพอมันอยู่ในถุงอ่ะ มันก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีไอน้ำอะค่ะ อาทิตย์ที่แล้วก็เก็บไปเยอะแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอทำสมาธิเดินสะพานตรงนี้ก่อน โอเค ไปเก็บฝรั่งกันนะคะ โอ้เน่านะ คือเหมือนอาทิตย์ที่แล้วที่เก็บอะ บางลูกอะมันมีแมลงเจาะอะ เปิ้ลเห็นแล้วล่ะค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะ คืออันเนี้ยมันอยู่ในถุงเนาะ เนี่ยมัน มันเป็นอย่างเงี้ย มันมีแมลงมากินไง นี่นะคะ เด็ดมาได้กองเท่านี้นะ คือลูกเล็กก็จำใจต้องเด็ดแล้วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้กิน จะบอกว่าห่วงก็ห่วงนะ แต่คือเนี่ย ที่มันเน่าอ่ะ มันก็เยอะนะ อยากกินก็มากินตรงนี้กันนะเนี่ย เต็ม เต็มไปหมดเลยนะ แมลงที่อยากกินนะคะ ขอประกาศไว้ตรงนี้เลยเนี่ย มากินใต้ต้นตรงนี้นะ อย่าขึ้นมากินบนต้นได้ไหม มีสองต้นนะคะ ต้นนี้นะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ อยู่ตรงนู้นเนาะ ที่ห่อถุงไว้นะคะ มีภารกิจอีกแล้วนะคะ คือเนินตรงนี้นะ ตอนที่ขุดบ่อนะคะ มาขุดเพิ่มรอบสองอะนะ พี่เขาให้เอาดินมาโปะทิ้งไว้ตรงนี้นะ เขากะว่าเขาจะขนไปไหนเขาไม่รู้นะคะ น่าจะเอาไปใส่ตาม ตามแบบไอ้ร่องรั้วนะ ที่มันแบบมีรูเยอะๆอะ ปรากฏว่าก็ไม่ได้ขุดกันสักทีนะ มันก็กลายเป็นเนินอย่างนี้เลยนะ มันพื้นมันก็เลยไม่เรียบนะคะ แล้วพอดีสองวันที่ผ่านมาฝนมันตกเนอะ ตอนนี้มันเริ่ม เริ่มนิ่มแล้ว พี่เขาบอกว่ามันนิ่มแล้ว ดูซิว่าเราจะขุดได้แค่ไหนนะ <laughs> โอ้ใหญ่ คนนี้มันใหญ่โตนะเนี่ย จะไหวเหรอ กำลังนิ่มอยู่อะ ไปขุดดินมานะ จะเป็นลมนะ ตอนนี้เขาน่าจะแบบ คุณหมอจับเขาให้หน่อยสิคะ
อืม
ถ้าเดินไปเดินมาไม่เป็นไรนะ แต่พอใช้จอบเท่านั้นนะ
อืม
ฮะ
ใช้จับแล้วไง
ใช้จอบแล้วมันใช้แรงเยอะเนาะ ตอนนี้ใจเต้นตุบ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 
ไม่ถึงแต่ว่ามันไม่สม่ำเสมอ
มันฟิวอะค่ะ
อืม
อืม ออกมาเป็น เอ่อ หัวใจเต้นผิดจังหวะอยู่แล้วนะ กับข้าวครัวยายจุก วันนี้นะคะ นี่นะ มี เขาเพิ่งจะออกเจนะ เขาออกเจวันนี้นะ มีต้ม สามชั้นต้มซีอิ๊ว ปลาแดดเดียว หอยดอง ผัดพริกถั่ว ทอดมันอีกแล้วนะ แล้วก็มีนี่ ซาลาเปาจากโรงเจนะ ณเวลานี้นะคะ ห้าโมงครึ่งนะ เงียบสงบมาก พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะ มาให้กำลังใจหนุ่มทำงานนะคะ เขาต้องการกำลังใจจากมาม่านะ หกโมงเย็นนะคะ ฟ้าสวยจัง <laughs> เทสระบบน้ำนะคะ ตอนที่ยังมีแสงสว่างอยู่นะ อยากดูว่าน้ำมันทั่วถึงหรือเปล่านะคะ คุณหมองานเขาก็ยังไม่เสร็จนะ ส่วนเปิ้ลนั้นก็ งานยังไม่เสร็จเนอะ งานหนักด้วย ตามถ่ายนี่ ก็มี กล้องวงจรปิดนะคะ ติดไว้ดูผักในโรงปลูกผักนะ <laughs> แล้วก็อันนี้ เสาไฟ โซลาร์เซลล์นะคะ ด้านล่างนะคะเป็นเอ่อที่ถ่วงน้ำหนักนะ ก็เติมน้ำเข้าไปนะคะ หกโมงเย็นแล้วเนาะ เงียบสงบมากๆอ่ะ ตอนนี้เหลือเราสองคนนะคะ สมาชิกที่เหลือกลับบ้านไปตั้งแต่ สี่โมงเย็นแล้วนะคะ เสียงนกเสียงกานะ ท้องฟ้าสวย สวยจัง พาไปดูนะ กล้องวงจรปิด อันนี้เนอะก็เพาะมาปลูกเพิ่มนะคะ เอาจริงนะจำไม่ได้ <laughs> ว่าผักอะไรบ้าง ความจำดีซะด้วย ดูสิ มาม่าจะให้ดูนะว่ามีคนเผาหญ้าอีกแล้วอ่ะ คือมันเป็นหมอกขาวๆนะคะ มันมีกลิ่นอ่ะ กลิ่นเผาหญ้ากลิ่นควันลอยมาค่ะ นี่นะคะ คือมาม่าจะให้ดูนะ ต้นทุเรียนที่มาม่าบอกว่ามาม่าเอา เออมาม่าซื้อทุเรียนมากินแล้วก็อร่อยเนาะ ก็เลยเอาเม็ดมาเพาะนะคะ ก็ไม่คิดว่าเขาจะขึ้นหรอกนะ เพาะเล่นๆปรากฏว่าเขาขึ้นนะ เนี่ย อันนี้ต้นใหญ่เนาะ ส่วนอันนี้ต้นเล็กๆหน่อยนะ เดี๋ยวจะเอามาใส่ ย้ายกระถาง กระถางใหญ่มากนี่ <coughs> กระถางใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวจะย้ายมากระถางนี้นะ แต่ว่าตอนย้ายนี่สิ จะย้ายยังไงอ่ะ เขาจะตายไหมอ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูนะคะว่าอาทิตย์หน้าเขาจะยังอยู่รอดปลอดภัยดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาจะเอาเขาไปไว้ที่เดิมนะ ไปค่ะ อีกหนึ่งต้นนะ มืดแล้วมืดตื้อๆชอบทำมืดๆนะ ไม่ได้ชอบทำมืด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 นะคะ แต่ว่าคือพอมืดมืดแล้วมันไม่ร้อนมากไงคะ นี่มามาเอาเขามาไว้ตรงนี้ ข้างๆต้นตะไคร้ ส่วนเจ้ากระถางเล็กก็เอาไว้ในนี้ละ ในนี้นะก็คือเขาเอ่อไม่ร้อนมากนะคะร่มนะ ณ เวลานี้นะคะมืดตื้อๆแล้วนะ แต่ว่าเราจะมา พามาดูนะคะว่าโรงปลูกผักของเรานะคะ อาทิตย์นี้ไม่มืดแล้วนะ นี่เรามีแสงสว่างจากเสาโซลาร์เซลล์นะคะ นี่ เราก็ขอปรบมือให้กับเจ้าพ่ออุปกรณ์นะ คุณหมอนั่นเองนะคะ คือมีอุปกรณ์ใหม่ๆเข้าสวนตลอดทุกอาทิตย์นะคะ อาทิตย์นี้ก็มีเสาไฟโซลาร์เซลล์เนอะ มันสะดวกสบายมากเลยอะ ติดตั้งก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ในโรงปลูกผักเรานะ ไม่มืดแล้วด้วยนะ เดี๋ยวจะให้ดูอาทิตย์ที่แล้วนะ ณ เวลานี้เรายังต้องส่องไฟฉายกันอยู่เลยนะคะ อาทิตย์นี้ดูความสว่าง นี่ <laughs> สะดวกสบายสุดๆ เดี๋ยวนี้ง่ายจังเลยเนอะ เทคโนโลยีล้ำสมัยจริงๆเลยนะคะ หนึ่งสิ่งนั่นก็คือนี่ กล้องวงจรปิดนะคะ คุณหมอเขาจะเก็บไว้ส่องผักของเขานะ <laughs> โอ้ย มีแต่เขาส่องหมูเด้งกันเนอะตอนนี้เนอะ คุณหมอส่องผักนะคะ จะให้ดูนะ คือที่กระจกบ้านนะคะ มันก็จะมีเป็นรอย รอยเป็นแบบตัวนกเลยนะ บินมาชนกระจกอะ มันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่เห็น คือหม่าม้าปิดม่านแล้วด้วยนะ เวลาเขาบินมามันก็จะสะท้อนเห็นตัวเขานะ แล้วก็บ้านคือมันไม่ใช่ที่โล่งนะคะ มันก็มีหลังคาอยู่นะ ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงบินมาชน หลายตัวมากอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เวลานี้นะคะ ทุ่มครึ่งนะ โอ้ ฝนจะตกแล้วนะคะ คงไม่ปลิวนะ เพราะว่าเรามีสมอยึดอยู่หลายตัวอยู่นะคะ ลุ้นจัง